สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาชมบ้านเดี่ยว บรรยากาศดีๆแบบนี้ อยู่ที่อำเภอไทรน้อยจังหวัดนนทบุรี คุ้มค่าอย่างแท้จริง ไม่ว่าจะเป็นบ้านพักอาศัยสำหรับครอบครัว หรือลงทุนทำกิจการให้เช่ารายวัน ก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนให้กับผู้สนใจได้เช่นกัน วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าชมบ้านเดี่ยว2ชั้น พร้อมสระว่ายน้ำบนพื้นที่ 200 ตารางวา และพื้นที่ใช้สอยประมาณ 500 ตารางเมตร กับ 6 ห้องนอน 7 ห้องน้ำ 1 ห้องโถงใหญ่ ภายในตัวบ้านยังมีโซนห้องครัว ห้องซักรีด บริเวณภายนอกยังมีสระว่ายน้ำขนาด 4 คูณ 10 เมตร ลึก 1.4 เมตร และพื้นที่จัดสวนขนาดย่อม สามารถจอดรถได้ 4 คัน ที่สำคัญบรรยากาศดีมาก ผู้สูงอายุและน้องๆ จะได้รับอากาศที่มีคุณภาพอีกด้วย ตัวบ้านออกแบบและควบคุมการก่อสร้างโดยเจ้าของบ้าน ผู้เป็นสถาปนิกประสบการณ์ 40 ปี หลังนี้ควบคุมการสร้างด้วยสถาปนิกเจ้าของบ้าน ภายใต้คอนเซปต์ สร้างบ้านเพื่อคนที่เรารัก ทุกพื้นที่ของตัวบ้านต้องกว้างขวางและคุ้มค่าที่สุด จุดเด่นของบ้าน ห้องนอนจะได้วิวพาโนรามา เห็นบรรยากาศภายนอกได้อย่างสดชื่น บริเวณสระว่ายน้ำเป็นระบบสระน้ำเกลือ ด้านหลังสามารถตกแต่งเป็นห้องรับรองได้อีก หากผู้สนใจคิดจะลงทุนก็สามารถสร้างรายได้หลักแสนต่อเดือนได้เลยจ้า นับเป็นบ้านที่สามารถสร้างรายได้ได้อย่างแท้จริง รอให้คุณเป็นเจ้าของ สนใจมาชมบ้านจริง สามารถติดต่อได้เลยนะคะ